สวัสดีค่ะ
คุณยายบุญรักษ์นาสี 100 บาท
เอาบุญมาฝากนะคะสวัสดีบ้านฮักทุกคนนะคะ
คุณแม่สมฤทธิ์คำหาร 200 บาท
วันนี้พี่หมีทำกฐินเล็กๆไม่ใช่กฐินมาร่วมกฐินค่ะ เดี๋ยวจะนับให้ดู ดึงออกมา
คุณทองคำนวลศรี100 บาทคุณยายอุบลวงจันทร์ 100 บาท
ไม่รู้จะได้ยอดเท่าไหร่ช้าๆก็ได้ค่ะที่รัก
คุณยายเพื่องพงจันทร์ 200 บาท
<laughs> พี่มาลุง
คุณขวัญใจเฉียบแหลม
เอาอย่ามาว่างที่นี่สนอก
100 บาทคุณตาบุญโคชชมพู200
โทษนะคะ
บาท ท่านผู้ช่วยมาศ
ไม่หนูเอ้ยหนูสั่นเอาออกด้วยเหรอเอาออกอ๋อโอเค
มังมีนะคะ 600 บาทจากตำบลกองนางนะคะ
อ๋อ
บ่ออกนี่แม่นที่บอก
สาธุสาธุค่ะ
เอาออกเลยค่ะ นี่บรู
ท่านใดที่มาแล้วนะคะ ก็เรียนเชิญยัง
บักหลากระซอยเด
ศาล้า
ทำบุญกับพี่หมีนะคะ
พิเศ ษของเรานะคะ คุณกัลยา
ไม่เป็นไรค่ะ อ๋อ
มั่ง คุณกัลยามั่งวงตำบลกองนาง300 บาท คุณนัฐการนวลสว่าง300 บาท คุณกุหลาบศรีพา200 บาท คุณนิสัยสุดใจ คุณ จิพรจิ
นับกันนะคะ
วริพรหอมสมบัติคุณวรรณภา
ทำบุญทำบุญโอ้ยทำบุญคือห่อนแท้เอาดึง
คุณนันทิยาบุญรวม 200 บาท
ต้องร้อนมันออกเหงื่อออกซื่อ
สาธุสาธุนะคะ คุณพิสรินยานะคะ อุทัยพรหม300 บาทคุณสงกรานต์
หมดแล้วค่ะ นี่เราเอากลับ
สิริเชษฐ์คุณอารีรัตน์สิริเชษฐ์
ไปไว้รถก่อน
1,000 บาท คุณบัญญัติจันดีเทพ100 บาท คุณสุขใจราศี200 บาท น้อมอนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้นะคะ
ร้อนไปบุญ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 
นี่ก็เป็นรายนาม ผู้ที่ร่วมทำบุญกฐิน บารมีสามัคคีเพิ่มบุญครั้งนี้ค่ะ
พี่หมีทำกฐินให้ทุกคนนะคะ ให้บ้านฮักมีความสุขเด้อร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยวันที่ 16 พฤศจิกากัน เดี๋ยวคอยดูจะบอก ยอดกฐินพี่หมี จะบอกยอดกฐินนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะคณะญาติธรรมจากตำบลหนองนางนะคะ แล้วก็จังหวัดอื่นๆนะคะ ก็หลั่งไหลเข้ามา ก็น้อมอนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะคะ
ฉันก็ฮ้อนคือกัน ฉันเย็น
หลายๆท่านนะคะ ก็เดินทางมาจาก
ฉันเย็น
ต่างจังหวัดเยอะแยะนะคะ
เย็นจังเลยตะกี้ไม่ได้พัดลมในรถมา
อนุโมทนาสาธุบุญครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ
ลืมเลยที่ย่างไปเอา
ขออนุญาตเจ้าค่ะ น้องนวลขออนุญาตนะเจ้าค่ะ เรียนเชิญนะเจ้าค่ะ เจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองนะเจ้าค่ะ ที่ได้ลงชื่อไว้นะเจ้าค่ะจะได้จัดสถานที่นะเจ้าค่ะเพื่อความเรียบร้อยนะเจ้าค่ะ เรียนเชิญนะเจ้าค่ะ รายนามผู้ร่วมสร้างบารมี ร่วมบุญกฐินสามัคคีบารมีเพิ่มพูนวัดสนธิวิหารธรรม
มานั่งในซอยนะคะ เย็นมากเลยเจ้าค่ะ
สาขาวัดนาหลวงหนองคายในวันนี้นะเจ้าคะ วัตถุประสงค์ในการ
เดี๋ยวพี่หมีแพนกล้องให้ดู
ทำกฐินวันนี้นะเจ้าคะเพื่อ
แพนกล้องให้ดูแป๊บ
เปลี่ยนหลังคาศาลาการประเรียนวิสุทธิสุขที่มองเห็นเป็นหญ้าคานี้นะเจ้าคะเป็นศาลาเก่าแก่ตั้งแต่เริ่มตั้งวัดนะเจ้าคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนหลังคาเป็นมุงหญ้ามาหนึ่งครั้งแล้วนะเจ้าคะ
วัดนี้คือ พี่สาว
อายุการใช้งานประมาณ 3-4 ปี
ถวาย ที่ 32ไร่ใช่ไหมรัฐ
ปีนี้พระอาจารย์ดำรินะเจ้าคะว่า
เราก็ซื้อเพิ่มอีก กี่ไร่ 10 ไร่บ่
จะเปลี่ยนหลังคาวิสุทธิสุขแห่งนี้
ร้อน <laughs> อุ้ยเย็นเย็นเย็น
ให้เป็นหลังคาที่ถาวร เพราะว่าหลังคาได้รั่วนะเจ้าคะฝนตกก็ซึมเปียกเวลาปฏิบัติธรรมก็จะมาอยู่ตรงกลางนะเจ้าคะแล้วก็ฝนสาด มันเป็นการลำบากในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติของพระคุณเจ้าของผู้มาปฏิบัติพระอาจารย์ก็เลยมีดำริว่าปีนี้วัตถุประสงค์ก็คือ เราจะเปลี่ยนหลังคาวิสุทธิสุขแห่งนี้ให้เป็นหลังคาที่ถาวรนะเจ้าค่ะเพราะฉะนั้นทุกท่านที่ได้มาร่วม บุญในครั้งนี้ร่วมงานกฐินสามัคคีวันนี้เราจะได้ร่วมกัน เหมือนสร้างศาลาใหม่นะเจ้าค่ะเปลี่ยนหลังคาและจะยกโครงขึ้นให้สูงกว่าเดิมให้กว้างกว่าเดิมนะเจ้าค่ะ และจะเป็นข้างบนจะเป็นโครงเหล็กแต่จะคงความเป็นไทยไว้เหมือนเดิมเพราะว่าเสาที่ได้จากการรับบริจาค
เอาทีละ10
เสาส่วนใหญ่เป็นเสาไม้แดงเป็นเสาไม้สักซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งและได้รับบริจาคจากทุกทั่วทุกสารทิศ
เอา100มาใส่นี่ให้เป็นพัน
ที่เป็นหลักก็คือพ่อของพระอาจารย์สิทธิชัยชยสาโรคุณพ่อบัวหลวงคุณแม่ประโยงสอนชัยเป็นเจ้าภาพเสาไม้แดงทั้งหมดข้างบนนี้นะเจ้าคะแล้วก็มีหลายๆที่นะเจ้าคะที่ร่วมบริจาคในครั้งนี้และเราก็จะคงเสาไม้นี้ไว้แต่เราจะเสริมเป็นเสาเหล็กนะเจ้าคะแล้วก็เป็น
3,000